สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก็มาพบกับรายการของเรานะคะ เล่าสู่กันฟัง Hot News FAQs นะคะ ผ่านสื่อออนไลน์ Youtube ของสำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ดิฉันกนกพิษบุญมากค่ะ
ค่ะ ดิฉันรัตดาวันนึกรำค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับคำถามเกี่ยวกับการเบิกจ่ายเงินจากคลัง การรับเงิน การจ่ายเงิน การเก็บรักษาเงิน และการนำเงินส่งคลังนะคะ
ค่ะ ค่ะ สำหรับการเบิกเงินจากคลัง การรับเงิน การจ่ายเงิน การเก็บรักษาเงิน และการนำเงินส่งคลังนะคะ
ค่ะ
ของหน่วยงานของรัฐนะคะ ปัจจุบันเราใช้ระเบียบเบิกจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็ได้ยกเลิกระเบียบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ไปนะคะ
ค่ะ
เพื่อให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ อ่า พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ พระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ
ค่ะ
พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ค่ะ
และแผนยุทธศาสตร์ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบการชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
ค่ะ
และก็เพื่อรองรับการปฏิบัติงานด้านการเงินการคลัง ตามระบบการบริหารการเงินการคลังภาครัฐ ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ หรือว่าระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทยของเรานะคะ
ค่ะ แล้วเราก็มีการนำร่องไปแล้วด้วยนะคะสำหรับ New จี เอฟ นะคะ ค่ะสำหรับคำถามวันนี้นะคะ เอ่อ หน่วยงานของรัฐที่ใช้ระเบียบนี้มีหน่วยงานไหนบ้างคะ
ค่ะ หน่วยงานของรัฐที่ใช้ระเบียบเบิกจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ก็จะมีทั้งหมดสิบสอง
ค่ะ
แห่ง สิบสอง หน่วยงานนะคะ
ค่ะ
อ่า หน่วยงานแรกก็คือส่วนราชการ คำว่าส่วนราชการก็คือกระทรวง ทบวง กรมนะคะ
ค่ะ
หรือส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นนะคะ และมีฐานะเป็นกรม ซึ่งก็รวมถึงจังหวัดและกลุ่มจังหวัดด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ หน่วยงานที่สองก็คือรัฐวิสาหกิจ รัฐวิสาหกิจคือรัฐวิสาหกิจตามกฎหมายว่าด้วยวิธีวินัยการเงินการคลังนะคะ
ค่ะ
และก็กฎหมายว่าด้วยวิธีการงบประมาณค่ะ
ค่ะ
หน่วยงานที่สามก็คือหน่วยงานของรัฐสภานะคะ
ค่ะ
หน่วยงานที่สี่ก็คือศาลยุติธรรม
ค่ะ
หน่วยงานที่ห้าก็คือศาลปกครองค่ะ
ค่ะ
หน่วยงานที่หกก็จะเป็นศาลรัฐธรรมนูญนะคะ
ค่ะ
หน่วยงานที่เจ็ดก็จะเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญค่ะ
ค่ะ
หน่วยงานที่แปดก็จะเป็นองค์กรอัยการนะคะ
ค่ะ
หน่วยงานที่เก้าองค์การมหาชนค่ะ
ค่ะ
หน่วยงานที่สิบก็จะเป็นทุนหมุนเวียนที่มีฐานะเป็นนิติบุคคล
ค่ะ
หน่วยงานที่สิบเอ็ดก็จะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ
ค่ะ
และหน่วยงานที่สิบสองก็คือหน่วยงานอื่นของรัฐนะคะ ตามที่กฎหมายกำหนด อันนี้คือหน่วยงานของรัฐนะคะ ที่ใช้ระเบียบนี้นะคะ
ค่ะ ก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสิบสองหน่วยงานด้วยกันนะคะ
สิบสองหน่วยงานค่ะ
แล้วเงินรายได้แผ่นดินนะคะ คือเงินประเภทใดคะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับเงินรายได้แผ่นดินนะคะ ก็คือเงินทั้งปวงที่หน่วยงานของรัฐได้จัดเก็บหรือได้รับไว้เป็นกรรมสิทธิ์ตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนะคะ หรือจากนิติกรรมหรือนิติเหตุและกฎหมายว่าด้วยเงินคงคลังค่ะ
ค่ะ
และกฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลังของรัฐ
ค่ะ
ซึ่งบัญญัติไม่ให้หน่วยงานของรัฐ นำไปใช้หรือหักไว้เพื่อการใดๆ อันนี้จะเรียกว่าเงินรายได้แผ่นดิน แต่ถ้าเงินที่หน่วยงานจัดเก็บ
ค่ะ
หรือได้รับไว้เป็นกรรมสิทธิ์ตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนะคะ
ค่ะ
หรือจากนิติกรรมหรือนิติเหตุ
ค่ะ
หรือกรณีใดๆ
ค่ะ
ที่จะต้องนำนำส่งคลังนะคะ แต่เขามีกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
อนุญาตให้สามารถเก็บไว้ใช้จ่ายได้โดยไม่ต้องนำส่งคลังนี่เราจะเรียกว่าเงินนอกนอกงบประมาณนะคะ ค่ะ
อืม ค่ะ เงินนอกงบประมาณนะคะ
ค่ะ
แล้วเงินเบิกเกินส่งคืนกับเงินเหลือจ่ายปีเก่าส่งคืนมีความแตกต่างกันอย่างไรคะ
ค่ะ เงินเบิกเกินส่งคืนนี่ก็จะเป็นเงินที่ส่วนราชการที่เบิกเงินจากคลังไปแล้วนะคะ ไม่ได้จ่ายหรือว่าจ่ายไปแล้วจ่ายไม่หมด หรือจ่ายไปแล้วแต่มีการเรียกคืนมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
และได้มีการนำส่งคืนคลังภายในเอ่อก่อนสิ้นปีงบประมาณนะคะ
อืม
หรือนำส่งก่อนสิ้นระยะเวลาการเบิกเงินที่กันไว้เบิกเหลื่อมปี
ค่ะ
ตัวนี้เราจะเรียกเรียกว่าเงินเบิกเกินส่งคืนค่ะใช่
เบิกเกินส่งคืน ก็คือว่าถ้า ถ้าเบิกในปีงบประมาณอืม
แล้วนำส่งใช่นำส่งให้ทันภายในปีงบประมาณนะคะ เรียกว่าเงินเบิกเกินส่งคืน
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเงินเหลือจ่ายปีเก่าส่งคืนนะคะ จะหมายถึงเงินที่ส่วนราชการเขาเบิกจากคลังไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้จ่ายหรือจ่ายไปแล้วจ่ายไม่หมด
ค่ะ
จ่ายแต่ว่าโดนเรียกคืนนะคะ
ค่ะ
และได้มีการนำส่งคลังหลังสิ้นปีงบประมาณ
ค่ะ
หรือนำส่งหลังสิ้นระยะเวลาการเงินไว้เบิกเหลื่อมปี ตัวนี้เราจะเรียกว่าเงินเหลือจ่ายปีเก่าส่งคืนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็คือส่งหลังจากสิ้นปีงบประมาณไปแล้ว
สิ้นปีงบประมาณค่ะ
นะคะ ค่ะ แล้วในการกำหนดให้ผู้เข้าใช้งานในระบบ จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส นะคะ
ค่ะ
จำเป็นต้องมีการจัดทำคำสั่งหรือว่ามอบหมายเป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่คะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ตามระเบียบเบิกจ่ายปี หกสอง นะคะ ข้อสิบสอง
ค่ะ
ก็กำหนดไว้ว่า ให้หัวหน้าหน่วยงานผู้เบิกจัดทำคำสั่งหรือมอบหมายเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ
ค่ะ
เพื่อกำหนดตัวบุคคลที่จะได้รับมอบหมาย กำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบ
ค่ะ
และก็กำหนดแนวทางในการควบคุมการปฏิบัติงานของหน่วยงานผู้เบิกในการเข้าใช้งานในระบบ ฉะนั้นในการที่จะให้ใครเข้าไปทำงานในระบบ จี เอฟ เอ็ม เอส นะคะ
ค่ะ
หน่วยงานหัวหน้าหน่วยงานจะต้องมีการจัดทำคำสั่ง
ค่ะ
หรือมอบหมายเป็นลายลักษณ์อักษรก็ได้ค่ะว่าให้ใครเป็นคนเข้าไปใช้งาน
อืม ค่ะ
แล้วก็มีหน้าที่อะไรบ้าง
อืม
กำหนดแนวทางการควบคุมในการปฏิบัติงานด้วยค่ะ
ค่ะ หลักแน่ๆเลยต้องมีคำสั่งนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วในกรณีเบิกเงินยืมเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดอบรม และมีเงินเหลือจ่าย ผู้ยืมจะนำเงินเหลือจ่ายดังกล่าวไปจ่ายเป็นค่าโทรศัพท์ของหัวหน้าส่วนราชการได้หรือไม่คะ
ค่ะ กรณีเป็นการเบิกเงินไม่ว่าจะไปเพื่อกรณีใดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตามระเบียบข้อ สิบเจ็ด เขากำหนดไว้ว่า การขอเบิกเงินทุกกรณีให้ระบุวัตถุประสงค์ที่จะนำเงินนั้นไปจ่ายนะคะ เงินที่ขอเบิกจากคลังไปแล้วเพื่อเพื่อไปการใดนะคะ
ค่ะ
ให้นำไปจ่ายเฉพาะเพื่อการนั้นเท่านั้นนะคะ จะนำไปใช้เพื่อการอื่นไม่ได้
ค่ะ
อย่างกรณีนี้เราเบิกเงินยืมไปเพื่อจะเป็นค่าใช้จ่ายฝึกอบรม
ค่ะ
แต่ถ้ามีเงินเหลือเราไม่สามารถที่จะนำไปจ่ายเป็นค่าใช้จ่ายอื่น หรือไปจ่ายเป็นค่าโทรศัพท์ของหัวหน้าได้นะคะ
อ๋อ
เราจะต้องมีการนำส่งคืนคลัง
ค่ะ
ถ้านำส่งภายในปีงบประมาณ เราก็จะเรียกว่านำส่งเบิกเกินส่งคืนนะคะใช่แต่ว่าเราส่งไม่ทันปีงบประมาณก็จะเรียกว่าเงินเหลือจ่ายปีเก่าส่งคืน
เบิกเกินส่งคืนค่ะ ก็เป็นเหลือจ่ายปีเก่าส่งคืน
อันนี้ค่ะ ไม่สามารถที่จะไปใช้เป็นค่าใช้จ่ายอื่น
ค่ะ เป็นค่าโทรศัพท์ได้นะคะที่เขาถามมานะคะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วอีกกรณีหนึ่งนะคะ กรณีที่มีใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลนะคะ อันนี้เขายกเคสมาว่าลงวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จะนำมาเบิกเงินกับทางราชการในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้หรือไม่คะ
ค่ะ
ค่ะ
กรณีนี้ตามระเบียบข้อ ยี่สิบสี่ นะคะ
ค่ะ
ในการเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายงบกลาง ซึ่งค่ารักษาพยาบาลเราถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายงบกลางนะคะ
ค่ะ
ถ้าค้างเบิกให้นำใบเสร็จรับเงินมาเบิกจากงบกลางรายการนั้นๆในปีงบประมาณถัดไปได้นะคะ
ค่ะ
แต่ทั้งนี้จะต้องไม่เกินหนึ่งปี นับแต่วันที่ระบุในใบเสร็จรับเงินนะคะ ซึ่งตามระเบียบการเบิกค่ารักษาพยาบาลระบุว่าในการเบิกค่ารักษาพยาบาล
ค่ะ
ให้นำใบเสร็จใบเสร็จมาเบิกได้แต่ต้องไม่เกินหนึ่งปีนะคะนับแต่วันที่ใบเสร็จระบุในใบเสร็จใช่ค่ะ
ค่ะ ต้องไม่เกินหนึ่งปีนับแต่วันที่ระบุในใบเสร็จ อ่าค่ะ ก็คือไม่เกินหนึ่งปีนะคะ
ค่ะใช่
ในการเบิกนะคะ
ค่ะ
แล้วหากว่าเป็นกรณีนะคะ ที่มีการซื้อจัดซื้อจัดจ้างนะคะ ที่มีวงเงินตั้งแต่ ห้าพัน บาทนะคะ หากส่วนราชการไม่ต้องการจัดทำหรือลงใบสั่งซื้อสั่งจ้างในระบบ อี จี พี อันนี้จะสามารถทำได้หรือไม่คะ
ค่ะ กรณีนี้นะคะ มีระเบียบตามระเบียบข้อ ยี่สิบแปด เนี่ยวงเล็บหนึ่งเขาบอกว่า ในการขอเบิกเงินสำหรับการจัดซื้อจัดจ้างกรณีที่มีวงเงินตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
ส่วนราชการจะต้องจัดทำหรือลงใบสั่งซื้อหรือสั่งจ้างนะคะ เพื่อทำการจองงบประมาณในระบบนะคะ
ค่ะ
ซึ่งกรณีนี้กรมบัญชีกลางจะโอนเงินหรือจ่ายเงินเข้าบัญชีให้กับเจ้าหนี้นะคะ หรือผู้มีสิทธิรับเงินของส่วนราชการโดยตรง
ค่ะ
ฉะนั้นหากส่วนราชกรณีนี้ส่วนราชการเนี่ยจะต้องจัดทำ
อืม
และลงใบสั่งซื้อสั่งจ้างในระบบ อี จี พี ด้วยทุกครั้งนะคะ ถ้า
ค่ะ
มีวงเงินตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องเป็นไปตามระเบียบเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ่อถ้ามีวงเงินการจัดซื้อจัดจ้างแต่ ห้าพัน บาท ยังไงก็ต้องลงในระบบ
ต้องลงในระบบ อี จีพีนะคะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ อันนี้หลักฐานการจ่ายเงินของส่วนราชการนะคะ มีอะไรบ้าง แล้วก็ใช้ในกรณีไหนบ้างคะ
ค่ะ สำหรับหลักฐานการจ่ายเงินของส่วนราชการนะคะ ก็จะมี
ค่ะ
หก รายการนะคะ
ค่ะ
อ่ะ มาดูรายการแรกค่ะ ใบเสร็จรับเงินค่ะ ใบเสร็จรับเงินจะเป็นใบเสร็จ ซึ่งผู้รับเงินเป็นผู้ออกให้นะคะแต่ถ้าถ้าหากว่า
ค่ะ
ส่วนข้าราชการได้รับมาแล้วแต่ทำใบเสร็จสูญหาย ก็ให้ใช้สำเนาใบเสร็จรับเงิน
อืม
ซึ่งคนที่ผู้ที่รับเงินจากเรานะคะเป็นคนออกรับรองสำเนาถูกต้องให้
ค่ะ
มาแนบเป็นเอกสารประกอบเพื่อประกอบเบิกจ่ายเงินได้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นใบเสร็จรับเงินนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อ่ะต่อไปหลักฐานการจ่ายเงินข้อสองนั่นก็คือใบสำคัญรับเงินค่ะ
ค่ะ
ใบสำคัญรับเงินนี่จะเป็นใบสำคัญซึ่งผู้รับเงินเป็นผู้ออกให้นะคะ
ค่ะ
อันนี้จะใช้ในกรณีที่เราจ่ายเงินไปแล้วไม่อาจเรียกใบเสร็จรับเงินจากผู้รับเงินได้ ก็ให้ผู้รับเงินออกใบรับเงินให้นะคะ
ค่ะ
อ่าใช้กรณีที่เราไม่สามารถเรียกใบเสร็จได้เนาะ
อืมใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็ให้ผู้รับเงินเขาออกใบสำคัญรับเงินให้เราได้ค่ะ
อย่างเช่นเดินทางไปไหนบ้างคะ อันเนี้ย
เช่นกรณีเราเดินทางไปราชการเสร็จแล้ว
ค่ะอ่า
เราขึ้นรถรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างอ่าหรือรถแท็กซี่
เออ มอไซค์รับจ้างหรือแท็กซี่ค่ะ
เราไม่สามารถที่จะขอใบเสร็จรับเงินได้ใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะให้เขาออกใบรับรองไอ้ใบสำคัญรับเงินให้ก็ได้
ค่ะ อ่า
ถ้าไม่ได้ เราจะมาใช้ใบรับรองการจ่ายเงินแทนก็ได้นะคะ
ค่ะ โอเค
ค่ะ มาด
ข้อสาม
ูหลักฐานการจ่ายถัดไปนะคะคือ รายงานการจ่ายเงินจากระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-payment นะคะ
ค่ะ
อันนี้จะใช้ในกรณีที่เราจ่ายเงินผ่านระบบ เค ที บี Corporate Online ซึ่งทุกวันส่วนราชการเราจะเน้นการจ่ายเงินผ่าน เค ที บี Corporate Online ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่
ฉะนั้น
ค่ะ
สมมุติว่าเรามีการจ่ายค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
ค่ะ
ให้ข้าราชการ ปกติเราจะต้องลงลงชื่อในแบบรายงานเดินทางไปราชการใช่ไหมคะ ผู้รับเงินแต่ต่อไปเนี้ยถ้าเราจ่ายผ่าน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เค ที บี Corporate Online เราไม่ต้องละ ไม่ต้องให้เขาเซ็นข้างหลังใบรายงานเดินทางไปราชการนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถที่จะป
เรียกรายงานค่ะ
ริ้นรายงานใช่จากระบบการจ่ายเงินผ่านระบบเอ่อ e-payment มาแนบใบและเป็นหลักฐานการจ่ายได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ต่อไปหลักฐานการจ่ายตัวที่สี่นะคะคือก็คือใบรับรองการจ่ายเงินค่ะ
ค่ะ
ใบรับรองการจ่ายเงินเนี่ยจะใช้ในกรณีจ่ายเงินไป โดยได้รับใบเสร็จรับเงินซึ่งมีรายการไม่ครบถ้วน
ค่ะ
หรือไม่อาจเรียกใบเสร็จรับเงินจากผู้รับเงินได้นะคะ
ค่ะ
ให้ข้าราชการพนักงานราชการหรือลูกจ้างรายนั้นนะคะทำใบรับรองการจ่ายเงินมา
ค่ะ
เพื่อประกอบการเบิกจ่ายได้ค่ะ เช่นกรณีที่เมื่อกี้ที่ว่าค่ารถรับจ้างหรือค่ารถแท็กซี่เราสามารถใช้ใบรับรองการจ่ายเงินได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ต่อไปหลักฐานการจ่ายเงินตัวที่ห้านะคะ ก็คือเอกสารอื่นใดที่กระทรวงการคลังกำหนดเป็นหลักฐานการจ่ายเช่นอะไรบ้างคะ เช่นเนาะ
ค่ะ
ใบเบิกเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลนะคะ
ค่ะ หรือเรียกที่ว่าแบบ
แบบเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งนะคะค่ะ
ค่ะอ่า
ก็ใบแล้วก็ใบเบิกเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาของบุตร
นะคะ
ค่ะ แบบเจ็ดสองสองสามนะคะ
เบ็ด อ่า ปัจจุบันใช้แบบนี้ค่ะ
แล้วก็ ค่ะ ใบเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการก็คือแบบแปดเจ็ดศูนย์แปดอันนี้เราสามารถที่จะใช้เป็นหลักฐานการ
ค่ะ
จ่ายได้
ค่ะ
ซึ่งในใบใบใบเบิกตัวเนี้ยมันจะมีให้เราเซ็นเป็นผู้รับเงิน อันนี้ก็ถือว่าเป็นหลักฐานการจ่ายว่าเราเป็นคนรับเงินนะคะ
ค่ะ
ค่ะ หลักฐานการจ่ายเงินตัวที่หกก็คือ รายงานแสดงรายละเอียดสถานะสถานะการเบิกจ่ายเงินนะคะ
ค่ะ
อันนี้ใช้ในกรณีที่ว่าเป็นการจ่ายเงินโดยกรมบัญชีกลางซึ่งเป็นการเบิกจ่ายเพื่อจ่ายให้เจ้าหนี้หรือผู้มีสิทธิ์โดยตรงนะคะ
ค่ะ
อันนี้กรมบัญชีกลางก็จะจ่ายเงินเข้าให้กับเจ้าหนี้หรือผู้มีสิทธิ์รับเงินโดยตรงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นหลักฐานการจ่ายเงินนะคะ
ค่ะ ก็มีอยู่ หกอย่างด้วยกันนะคะค่ะ
หกอย่างหกรายการค่ะ
แล้วมาดูในการจ่ายเงินนะคะ หากไม่สามารถจ่ายผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-payment ได้นะคะ จะสามารถจ่ายเป็นเช็คหรือว่าเงินสดได้ไหมคะ
อ่ากรณีกรณีที่ว่าอ่าโดยอ่าเหมือนที่เราพูดไปแล้วเนาะ
ค่ะ
โดยหลักเราให้จ่ายผ่านระบบ e-payment นะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าหากบันไดที่ว่าไม่สามารถที่จะจ่ายผ่านได้ อาจจะเป็นกับระบบ
ค่ะ ค่ะ
ขัดข้อง หรือว่า
อ่า อินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ตไม่ดีอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าค่ะ
อ่ะเราก็สามารถที่จะจ่ายเป็นเช็คหรือเงินเงินสดได้นะคะ แต่ก็อย่างว่าค่ะ คือต้องใช้เฉพาะกรณีมีเหตุขัดข้องหรือมีความจำเป็นเร่งด่วนจริงๆเท่านั้นนะคะ
ค่ะ อ่า อันนี้ก็ถ้าเป็นไปได้นะคะก็
ก็อยากให้จ่ายผ่านเค
ก็จ่ายผ่านระบบ
ที บี นะคะ e-payment เนาะ
ค่ะ ค่ะ กรณีบุคคลภายนอกซึ่งได้รับคำสั่งให้ไปปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานนะคะ และมีความจำเป็นจะต้องยืมเงินเพื่อไปปฏิบัติงานก่อน สามารถทำได้ไหมคะ เขาเป็นบุคคลภายนอกนะคะไม่ใช่เป็นบุคคล
บุคคลภายนอกใช่ไหม
อ่า ในส่วนของราชการเราค่ะ
โอเคค่ะ ตามระเบียบนี้นะคะ ข้อ ห้าสิบแปด
อืม
กำหนดว่าในการยืมเงินของผู้ยืมที่ไม่มีเงินใดๆ ที่ส่วนราชการผู้ให้ยืมจะหักส่งใช้คืนเงินยืมได้
ค่ะ
อันนี้ก็คือบุคคลภายนอกเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ส่วนราชการผู้ให้ยืมกำหนดให้ผู้ยืมนำหลักทรัพย์นะคะ มาวางเป็นประกัน
ค่ะ
พร้อมทั้งให้ทำสัญญาวางหลักทรัพย์
ค่ะ
หรือให้หาบุคคลที่กระทรวงการคลังกำหนดนะคะ มาทำสัญญาค้ำประกันไว้ต่อส่วนราชการผู้ยืม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขาสามารถดำเนินการได้ ก็สามารถที่จะให้ยืมเงินได้ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
เป็นแบบนี้นี่เองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วกรณีที่ผู้ยืมเงินไม่ได้ชำระเงินภายในระยะเวลาที่กำหนดนะคะ และผู้อำนวยการกองคลังได้เรียกให้ชดใช้เงินแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ส่งคืนนะคะกรณีนี้จะต้องดำเนิน
ค่ะ
ดำเนินการอย่างไรต่อคะ
ค่ะ
คือเรียกแล้วก็ยังไม่มาจ่ายอะค่ะ
กรณี อืมกรณีที่ยืมไปแล้ว ครบกำหนดก็ยังไม่ส่งใช้เงินยืม
ค่ะ
หรือไม่ส่งใช้ใบสำคัญ
ค่ะ
ผอ.กองคลังก็ได้เรียก เรียกไปแล้วรอบนึงละ แต่ก็ยังไม่ดำเนินการนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กรณีนี้นะคะ ให้ผอ.กองคลังผู้อำนวยการคลังเนี้ย
ค่ะ
รายงานให้หัวหน้าส่วนราชการทราบ หรือว่าผู้ว่าราชการจังหวัดทราบนะคะ แล้วแต่กรณีนะคะ ถ้าเป็นส่วนกลางให้รายงานหัวหน้าส่วนราชการก็คืออธิบดีค่ะแต่ถ้าส่วนภูมิภาคก็ให้รายงานผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพื่อพิจารณาสั่งการบังคับให้ไปเป็นให้ให้เป็นไปตามสัญญาการยืมเงินต่อไปค่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นอ่ะ อย่ากรณีบุคคลธรรมดาใช่ไหมคะไอ้ไอ้กรณีที่ว่าเป็นข้าราชการอ่าในสัญญายืมนะคะเขา
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
ก็จะมีระบุว่า
อา ในการยืมอา
ถ้าข้าพเจ้าอ่าถ้าข้าพเจ้าไม่ส่งตามกำหนด
ค่ะ
ข้าพเจ้ายินยอมให้หักเงินเดือนเนาะ
ค่ะ
ค่าจ้างเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญ
ค่ะ
หรือเงินอื่นใดที่ข้าพเจ้าพึงได้รับจากทางราชการชดใช้จำนวนเงินที่ยืมไป
ค่ะ
จนครบถ้วนได้ทันทีอ่ะ
อา
กรณีนี้ถ้าสมมุติว่าเขาไม่ส่งคืน
ค่ะ
ทวงแล้วไม่ส่งคืนเราแจ้งผู้ว่าหรือหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าส่วนราชการหรือผู้ว่าราชการจังหวัดสามารถที่จะบังคับให้หักเงินเดือนก็ได้เนาะเบี้ยหืวัดหรือบำเหน็จบำนาญก็ได้คือตามที่ระบุในสัญญาการยืมเงินใช่
ค่ะ อ ม ตามที่ระบุไว้ในสัญญายืมเงิน
กรณีที่เป็นข้าราชการพนักงานลูกจ้างซึ่งมีเงินให้ส่วนราชการหักใช่ไหมคะ
ค่ะอา
อ่ะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นบุคคลภายนอกเนาะอ่า
ถ้า อา ใช่ถ้าเป็นบุคคลภายนอก
เขาจะไม่มีเงินให้เราหักผู้ว่าอาจจะสั่งการให้ดำเนินการตาม
อืม การวางหลัก
ใช่ในซึ่งซึ่งเราเราเคยพูดไว้แล้วว่าถ้าเป็นบุคคลภายนอกต้องหาหลักประกันมาวางค้ำประกันใช่ไหมคะ
อา หรือหรือว่าเป็นสัญญา
สัญญาค้ำประกันเนาะ
อืมค่ะ
หลักทรัพย์หรือสัญญาค้ำประกันหรือบุคคลค้ำประกัน
ค่ะ ค่ะ
อ่ากรณีเขาไม่ส่งใช้
อา
ผู้ว่าหรือหัวหน้าส่วนราชการอาจจะต้องปฏิบัติตามในสัญญาที่เราทำไว้นะคะ
ค่ะ
อาจจะมีการยึดเงินประกัน
ค่ะ
หรือกรณีที่เขาเอาบุคคลมาค้ำประกันก็อาจจะต้องตามกับบุคคลที่
เอ่อ
เรามาค้ำประกันที่เขาค้ำประกันตามสัญญายืมนะคะ
ก็คือว่าถ้าเราใช้เป็นบุคคลค้ำประกัน เราก็ยึดบุคคลเป็นค้ำประกัน
ค่ะก็ ใช
ถ้าใช้หลักทรัพย์ก็ยึดหลักทรัพย์
่ ก็
ถ้าเป็นเอ่อ
ใช่ประมาณ
สัญญาค้ำประกันก็ ก็ดูที่สัญญาค้ำประกัน
ใช่ดูดูสัญญานะคะดูสัญญาเป็นหลักนะคะ
ค่ะดูที่สัญญาเป็นหลัก นะคะค่ะ ค่ะ แล้วกรณีสุดท้ายนะคะ ที่มีถามกันเข้ามาบ่อยมากเลยนะคะ กรณีคณะกรรมการเก็บรักษาเงินนะคะ ตรวจรับเงินที่ได้รับมอบให้เก็บรักษาไม่ตรงกับจำนวนเงินในรายงานเงินคงเหลือประจำวันค่ะ
ค่ะ
คณะกรรมการจะต้องดำเนินการอย่างไร อันนี้สำคัญมากๆเลย เพราะมันเกี่ยวกับเงินนะคะ อันนี้จะต้องทำอย่างไรบ้างคะค่ะ
ค่ะ ค่ะอ่ากรณีที่กรรมอ่าเจ้าหน้าที่การเงินนำส่งเงินให้กรรมการเก็บรักษาเงินตรวจนับ
ค่ะ
ปรากฏว่าเงินที่ได้รับกรรมการตรวจนับแล้ว
ค่ะ
ไม่ตรงกับรายงานเงินคงเหลือประจำวันใช่ไหมคะ
ค่ะ
กรณีนี้นะคะคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่การเงินผู้นำส่งนะคะจะต้องร่วมกันบันทึกจำนวนเงินที่ตรวจนับได้จริงนะคะไว้ในรายงานเงินคงเหลือประจำวัน
ค่ะ ค่ะ
และลงลายมือชื่อกรรมการเก็บรักษาเงินทุกคนนะคะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่การเงินผู้นำส่งก็ต้องลงลายมือชื่อด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วนำเงินที่เก็บนับที่ตรวจนับได้จริงนะคะ
ค่ะ
นำเก็บรักษาในตู้นิรภัย
ค่ะ
เสร็จแล้วให้คณะกรรมการเก็บรักษาเงินรายงานให้หัวหน้าส่วนราชการทราบทันทีเลยนะคะเพื่อหัวหน้าส่วนราชการจะได้พิจารณาสั่งการต่อไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอันนี้กรณีเงินไม่ครบเนาะ
อืม กรณีที่งบไม่ครบต้อง
ค่ะ
เร่งดำเนินการ
รายงานหัวหน้าส่วนทราบทันทีเลยนะคะ
โดยด่วนเลยนะคะเพราะว่าเรื่องเงินเป็นเรื่องสำคัญมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนก็ได้นำ เอ่อ คำถามที่โดนถามเข้ามาบ่อยมากนะคะ เกี่ยวกับการเบิกจ่ายเงินนะคะ
ค่ะ
เราก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ เอ่อ สำหรับผู้ที่จะนำไปปฏิบัติงานได้รับความรู้ได้อย่างเต็มที่นะคะ เราสองคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีค่ะ